ก็มาแล้วครับแต้มแรกครับผมปลารับแขกนะครับ มาแล้วครับแต้มสองครับผมตะโกกครับสายแว้นครับผม กินมันหมูหมักนะครับ ก็เราเก็บไว้ก่อนนะครับ
ใช่ไหม
มาแล้วครับ สายแว้นครับผมตะโกกครับผม
มาแล้วตะโกกตะโกก
มานะครับมีไซส์ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ นานๆทีนะครับตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบห้าแล้วนะครับ กินห่างตัวมากเลยครับปลา วันนี้ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะครับไปครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยในช่องของแป๊กพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางออกมาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ มาตก ปลาแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่อำเภอบางไทรนะครับผม อยู่ที่โพแตงใต้นะครับ หมายริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม หมายหมายนี้ก็ เป็นการมาครั้งแรกของผมเลยนะครับที่เดินทางมาตกนะครับ ก็ มีพี่ๆน้าๆเขามาตกเหมือนกันนะครับ ก็เห็นพี่ๆน้าๆเขาได้ตะโกกแล้วครับ ก็วันนี้ก็ไป ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะมีตัวให้พี่ๆน้าๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ
ครับผมเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรตกปลาแม่น้ำนะครับ
ไปครับผม
จะเป็นมะฟิดดำสูตรสองคนชอบเยอะนะครับ แล้วก็ขนมปังขาวนะครับ ตะขอเบ็ดผมก็จะใช้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ ตะขอบนผมก็จะเกี่ยวมันหมูหมักนะครับ ส่วนตะขอเม็ดล่างผมก็จะเกี่ยวฟาร์มเฮาส์ตามด้วยหัวเชื้อนะครับ ก็ ขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์เริ่มทยอยลงเบ็ดกันเลยนะครับก็ไปตามลุ้นด้วยกันว่าจะมีแต้มให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับไปครับผม
รู้ละรู้ละ แล้วตีไม่เข้าเลยก็ไม่อยากจะใส่ผมเลย เหมือนไม่ตีกันเลย ไม่ตีกันหน้าบนเลย ไม่อยาก ตีกันแล้ว
ก็มาแล้วครับแต้มแรกครับผมปลารับแขกนะครับ เป็นกระมังหางแดงนะครับปลาหางแดงนะครับ ก็ ใส่ทอดครับผมปลาหลังทอดได้ครับเก็บไว้ก่อนนะครับไปครับผมตามลุ้นกันต่อ
ออกกันบอกว่า เกี่ยวกันเด้อ เกี่ยวด้วย เกี่ยวกันปลา อยู่กันมั่งกันเป็น ปล่อย
มาแล้วครับแต้มสองครับผมตะโกกครับสายแว้นครับผม กินมันหมูหมักนะครับ ก็เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปครับผมลุ้นกันต่อเลยครับ ทางเข้าหมายนะครับ รถสามารถเข้าถึงหน้าหมายได้เลยนะครับผม สภาพหมายโดยรวมนะครับ วันนี้พี่ๆนานามา สี่ห้าคนนะครับวันนี้ คนเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้ยังรกอยู่นะครับแต่ถ้าหญ้าตายแล้วสามารถเอารถยนต์เข้ามาได้นะครับ ล่มทั้งวันเลยนะครับผม สภาพหมายโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นแพพี่ดำเกาะใหญ่นะครับ แพพี่ดำบางไทรนะครับผม แนวนี้ก็ตกได้ทั้งแนวเลยนะครับผม ยาวเลยครับ นี่ครับผม นี่ของผม
มาแล้วเรือมาแล้วเตรียมรถมาวัดเลยเรือมาแล้ว เรือวัดแม่เรือมา เรือมาเรือ
มาแล้วครับ สายแว้นครับผมตะโกกครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงสิบนาทีแล้วนะครับ ปลากินห่างตัวนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะครับไปครับผม
ตีกี่ชั่วโมงแล้ว
คันขาวเพิ่งตีมันนี่
เมื่อกี้ตรงนี้ก็เข้ามันไม่เข้าเปียกเลย เลยต้นแจเลย มาแล้วตะโกกตะโกก
มานะครับมีไซส์ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ นานๆทีนะครับตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบห้าแล้วนะครับ กินห่างตัวมากเลยครับปลา วันนี้ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะครับไปครับผม มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็มีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันอีกว่าจะได้แต้มเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ไปครับผม สรุปผลงานปลารวมของเรานะครับ ก็ได้สี่แต้มนะครับ ตะโกกสามแต้มแล้วก็ ตะเพียนหางแดงอีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานปลารวมของเราวันนี้ ครับสำหรับผลงานปลารวมของเราก็ได้สี่แต้มนะครับ ก็พอได้ลาบนะครับ ก็หมายนี้เป็นการมาครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่มาตกนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะพาพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ